สวัสดีครับ พบกับช่างเทคนิคนะครับ วันนี้เราก็จะมาแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ พอดีเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ ในการจุดตะเกียงนะครับ มันก็ เหมือนมีน้ำมันออกมารั่วบริเวณตรงช่วงนี้นะครับ พอเราจุดไฟไปได้สักแป๊บหนึ่ง หรือว่าความร้อนมันท่วมไปปุ๊บสักพักหนึ่งมันมีไฟลุกขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็ได้ทำการตัดออกซิเจนโดยการนำผ้าชุบน้ำแล้วก็ ครอบไปนะครับ มันก็ดับนะครับ แต่เราก็มาดูว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม อ่าอันนี้เป็นอาการรั่วของตะเกียงนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีเหมือน น้ำมันซึมมาที่ปลายกระดาษนะครับ เห็นไหมนี่เห็นไหม เป็นคราบเลย อย่างนี้ต้องมาซ่อมกันแล้ว วันนี้นะครับเราจะมาทำการตรวจสอบเจ้ากาไฟตัวนี้นะครับ เรามาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ
กาไฟเป็น เหมือนไส้ดินสอนะครับที่ถูกอัดแน่นนะครับ แล้วก็มันถูกนำมาเป็นซีล ของเจ้าตะเกียงนะครับมีอายุการใช้งานได้มากๆนานๆเลยนะครับแต่ผมนะครับรู้เท่าไม่ถึงการนะครับก็เลยไปทำการถอดทำความสะอาดมันคิดว่าคราบสกปรกที่ไหนได้มันไม่ใช่เราก็ มาทำการถอดเจ้าตะเกียงก่อนนะครับ เราก็หมุนตัวนี้ออกมาได้ไหม มา ออกมาครับเจ้ากาไฟจะอยู่ระหว่างตัวแหวนตัวนี้นะครับกับตัวด้านในนะครับ ออกมาก็ไม่ยากครับก็หมุนออกมา นี่นะครับเห็นไหมมันแตก พอมันแตกเนี้ยเราต้องทำไงก็ได้ให้หน้ามันเรียบนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้มันหน้าเรียบ
อ่าผมใช้วิธีการใช้ ไขควงปากแบนนะครับ ขูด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 ให้หน้ามันเรียบนะครับ
เออเขาเรียกว่าขูดให้หน้ามันกึ่งกึ่งเรียบนะครับ เมื่อกี้มันจะมีรอยนะครับ ตอนนี้มันหน้ามันก็จะเรียบขึ้น มีสองอย่างนะครับก็คือเปลี่ยนเลยกับทดสอบลองขูดก่อน เดี๋ยวผมจะลองขูดดูก่อนอย่างเงี้ยนะครับ ให้ว่าหน้ามันเรียบเพื่อให้มันสัมผัสกับตัวนี้โดยเต็มๆนะครับ เวลาการขันเข้าไปก็จะแน่นหน่อย เราจะลองดูนะครับ เราก็ขันเข้าไปนะครับ พอตึงๆมือนะครับ เวลาใช้ประแจเลื่อนตัวใหญ่เนี่ยเรายิ่งต้องจับเข้าไปแคบลงนะครับถ้าเราไปจับปลายมันเนี่ยแรงเราจะเยอะกว่าเดิมเพียบเลยครับถ้ามาจับตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทดแรงให้เราเพราะฉะนั้นในการใช้ประแจเลื่อนตัวใหญ่เนี่ยพยายามจับตรงช่วงคอคอเราจะรู้ว่ามันเริ่มตึงมือเมื่อไหร่นะครับ พอ ตึงๆพอนะครับ จะอุดเจนครับ
ก็นี่ทำการเปิดวาล์วแล้วนะครับ เปิดวาล์วมาแล้ว แต่วาล์วจะแข็งหน่อย เดี๋ยวเทสละ มันพุ่งละ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ น่าจะไม่รั่วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอพักหนึ่ง เดี๋ยวผมปั๊มลมเพิ่มเข้าไปหน่อย เพื่อจะดูว่าเขาจะรั่วไหม ถ้ารั่วมันจะมีแบบซึมๆป้ายๆออกมาแบบเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือไม่รั่วแล้ว ก็ พอได้อาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนตัวกาไฟนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวประกอบเลย ก็ใช้ไฟกลางๆนะครับ เราก็เผาแก๊สตรงนี้อย่าไปดมนะครับ อันตรายมากเลย อันนี้ผมมีพัดลมดูดอากาศด้านบนนะ มันก็จะดูดอากาศไป อ่า มาแล้วนะครับ เลยแล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆเร่งมา พอเจนเขาได้ได้ระยะนะครับ เดี๋ยวช่วยเผาเจนนะ มา นิ่งแล้วนะครับ เราก็เช็ครั่วล่างรั่วบนนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ดูล่างนะครับ ไม่รั่วนะครับ ตรงคอ ตรงนี้นะครับ ไม่รั่วนะครับ ตรงนี้ ไม่รั่วนะครับ แล้วก็ดูตามขอบ ขอบคอนะครับ ว่ามีรั่วมีอะไรไหม ถ้ามีมันจะมีน้ำน้ำออกมา ก็ให้ระวังระวัง สุดท้ายก็นิ่งเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ลองเปิดสว่างได้เลย ให้ถุงมันพองนะครับ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์นะครับ